สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการเปลี่ยน Button Switch นะครับของเมาส์ อันนี้เป็นเมาส์ Wireless นะครับไร้สายนะครับ เป็น Silent Mouse นะครับ ก็คือเมาส์เวลาคลิกมันจะเงียบนะครับ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาก็คือเวลาคลิกนะครับ มันติดบ้าง ไม่ติดบ้างนะครับ เวลาจะลากสังเกตดูนะครับ เวลาจะลากไฟล์งานไปปุ๊บมันจะติดติดแล้วก็หลุดกลางทางนะครับ หรือคลิกบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ ก็จะเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็เลยสั่งอะไรมานะครับ จาก Lazada นี่แหละนะครับ เป็น Button Switch นะครับ แบบเงียบก็คือแบบไม่มีเสียงเวลาคลิกแล้วมันก็จะมีเสียงก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ ก็เอามาเปลี่ยนนะครับ ก็เลยมารีวิววิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็แกะออกมาก่อน จะเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเหมือนกันกับอยู่ในเมาส์นะครับ มันก็จะเสียงเบากว่าปกตินะครับ ใช่ว่าจะไม่มีเสียงเลยนะครับ เวลากดก็มีเสียงก๊อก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 แต่มันจะไม่ดังครับ มันมีตัวซับเสียงอยู่ข้างในนะครับ ก็แกะเมาส์นะครับ อันนี้เป็นเมาส์รุ่น M ห้าเก้าศูนย์ นะครับ ราคาค่อนข้างแพง ก็เลย ไม่อยากซื้อใหม่นะครับ มันยังดีอยู่นะครับ ทุกอย่างดีหมดเลย ยกเว้น ตัวกดอย่างเดียวนะครับ ก็มีน็อตอยู่ตัวเดียวนะครับ มีสกรูอยู่ตัวเดียว แกะง่ายหน่อย อันนี้เคยแกะมาแล้วนะครับ เอาสกรูออกตัวเดียวแล้วก็แงะออกเลยนะครับ แล้วก็ดึงถอยออกมาปึ๊บนะครับ อ่า มันจะมีสายเสียบข้างล่างนะครับ เป็นสายของปุ่มด้านข้างนะครับ อ่า ก็เอาออกแล้วก็วางไว้นะครับ เราจะเปลี่ยนตัวที่เป็นตัวกดซ้ายนะครับ เมาส์ซ้ายกับเมาส์ขวาสองอัน ดูหน้าตานะครับ เหมือนกันเดะเลยนะครับ อันนี้ถุงละสิบตัวนะครับ ประมาณไม่ถึงยี่สิบบาทนะครับ ตกตัวละบาทกว่าๆนะครับ ก็งัดเมาส์กลางออกก่อนเลยนะครับใช้ไขควงแบนจะดีกว่า งัดออก แล้วก็มันจะมีน็อตอีกสามตัวนะครับ ยึดบอร์ดข้างล่างไว้ แล้วก็งัดออกครับ มันจะติด ตัวที่เป็นลวด ที่อยู่กับแบตเตอรี่นะครับ ก็งัดงัดตัวนี้ออกก่อน ชึบนะครับ อันนี้ก็ อ๋อมีปุ่ม สวิตช์เปิดปิดติดมาด้วยนะครับ อันนี้มันออกแบบมาดีนะครับ มันใส่ได้ทางเดียวก็ไม่ต้องกลัวหลงนะครับ มันพลิกกลับทางไม่ได้นะครับ มันจะใส่ไม่ได้ มันสามารถใส่ได้แค่ทางเดียวนะครับก็ไม่ต้องห่วงก็เอาไว้นะครับ เราจะเปลี่ยน สองตัวนี้นะครับ วิธีการก็คือเอาหัวแร้งบัดกรีนะครับ มันจะเป็นสวิตช์สองขา ใส่ขาไหนก็ได้นะครับ สลับทางกันก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะประกอบ อ่าอันนี้ออกแล้วนะครับ เอาออกแล้ว อันนี้เทียบให้ดูนะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ นะครับ อ่าทีนี้ก็จะประกอบนะครับ การประกอบก็เอาตะกั่วใส่ก่อนนะครับ แผลเก่าตะกั่วมันน้อย เอาตะกั่วใส่ก่อน แตะแค่ขาก็พอนะครับ พอตะกั่วมันละลายมันก็จะ เลื่อนเข้าไปเองนะครับ อาจจะได้ สรุปการเปลี่ยนตัวนี้น่าจะใช้ค่าใช้จ่ายค่าสวิตช์ตัวละบาทกว่านะครับ ก็ไม่เกินสามบาท ก็ล็อกให้ตรงรูแค่นั้นนะครับ แล้วก็ เอาหัวแร้งสะอาดสะอาดมาจี้นะครับ จี้ซ้ายจี้ขวามันจะเลื่อนเข้าทีละขยับ เพราะมันโผล่ออกมามันจะสะดวกครับเราก็เอาหัวแรงแตะ แตะที่ขา แตะที่ขาของ สวิตช์นะครับเดี๋ยวมันก็จะนำความร้อนไปเอง ก็ดันให้สุดนะครับ รู้สึกจะสุดแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ประกอบคืน ตัวนี้มันอยู่ในตำแหน่งก็ให้ตำแหน่งเดิมครับตำแหน่งปิด ก็จะลงล็อกพอดี อ่าประกอบฐานเรียบร้อยนะครับก็ใส่ เมาส์กลาง เสียบสาย อ่าเป็น เจ เอส ที นะครับ เจ ที Jack เสียบลงไปเรียบร้อยนะครับ ตอนประกอบเข้าคืนก็ดันข้างหน้าเข้าก่อน ปึ๊บนะครับแล้วก็กดข้างหลังลงให้มันลงร่องนะครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับไม่มีเสียง เสียงไม่ดังครับ อ่าเสียงเบากว่าเดิม มันก็จะไม่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะครับ มีน็อตหนึ่งตัว รู้สึกว่าน็อตหนึ่งตัวจะลงยากมาก ถ้ามันตรงรูนะครับหมุนนิดเดียวมันก็ลงนะครับตัวนี้เริ่มหัวบานแล้ว โอเคประกอบสำเร็จนะครับใส่ฐานเหมือนเดิม พร้อมใช้งานครับ โอเคก็ เอาไว้แค่นี้นะครับเปลี่ยนสำเร็จนะครับตัวเดิมก็ทิ้งได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้พร้อมใช้งาน